ประการที่สอง ธรรมะข้อที่สองคืออัลลัญจะ ปานิงปริวัชยสุ อย่าเผาฝ่ามืออันชุ่ม คำว่าอย่าเผาฝ่ามืออันชุ่มนั้นก็หมายความว่า เกิดเป็นคนแล้วอย่าเนรคุณคน อย่าเป็นคนเนรคุณ ใครเคยช่วยเหลือเราใครเคยอุ้มชูเราใครเคย ประคับประคอง เรา อย่าไปให้โทษอย่าไปประทุษร้ายเขา อย่าไป ทำให้บุคคลนั้นเดือดร้อน เพราะอะไรเพราะถ้าเรา ไปทำให้บุคคลนั้นเดือดร้อนเราก็จะกลายเป็นคนเนรคุณ พ่อแม่ท่านมีอุปการะคุณกับเราครูบาอาจารย์พี่ชายมีอุปการะคุณกับเราอย่างไรอย่าไปทำให้บุคคลเหล่านั้นเดือดร้อน ท่านจึงบอกว่าอย่าเผาฝ่ามืออันชุ่ม นั่นก็คืออย่า ทำให้บุคคลที่เขาช่วยเหลือเรานั้นเกิดความเดือดร้อน บางครั้งบางทีญาติโยมสาธุชน เราอยู่ในสังคม เราลำบากมา ทุกข์มาเดือดร้อนมาไม่ว่าจะด้วย อาการเจ็บไข้ได้ป่วยไม่ว่าจะเป็น เรื่องคดีความหรือว่าเรื่องอะไรก็แล้วแต่หันหน้าไปพึ่งคนโน้นคนนี้ ก็มีแต่คนปฏิเสธแต่บังเอิญว่ามีคน คนหนึ่งที่หยิบยื่นมือเข้ามาช่วย ฉุดเราขึ้นจากปมความทุกข์นั้นฉุดเราขึ้นจากที่ลำบากนั้น เมื่อเราได้พ้นจากความทุกข์ความยากลำบากแล้ว ก็อย่าไปแว้งกัด เหมือนกับภาษิตที่ท่านได้กล่าวไว้ว่า ยังไม่ออกอย่ากินบนเฮือนอย่าขี่รถบนหลังคานั่นแหละ นะถ้าใครก็แล้วแต่ ถ้ากินบนเรือนที่รถบนหลังคาท่านก็บอกว่าบุคคลนั้น ได้ขึ้นชื่อว่าเป็นคนเนรคุณ เพราะใครก็แล้วแต่ ที่ได้ช่วยเหลือ ได้เอื้อเฟื้อเกื้อกูลแก่เราได้อุปถัมภ์กับเรา ได้หยิบยื่นสิ่งโน้นสิ่งนี้ มาช่วยเรา ก็ควรที่จะให้ความสำคัญบุคคลนั้นให้มาก เพราะว่าการที่คนที่จะมาช่วย คนนั้นไม่ใช่เรื่องง่าย ทำไมจึงบอกว่าไม่ใช่เรื่องง่ายต่างคนก็ต่างเห็นแก่ตัว โดยพื้นฐานแล้วญาติโยมสาธุชนคนเรานั้น มักจะเห็นแก่ตัวทั้งนั้น ไม่มีใครหรอกอยากจะไปช่วยคนโน้นคนนี้เพราะอะไร บางครั้งบางทีเราเห็นคนที่เขาทุกข์ยากลำบากมา จิตใจของเรานี่คือกิเลสของเรานี่มันจะบอกเลยว่า สมน้ำหนา สมน้ำหนามีตีนมีมืออยู่กับว่าหาอยู่หากิน มีตีนมีมืออยู่กับว่าเฝ้าเฮ็ดนั่นเฮ็ดนี่ อันนี้คือจิตใจของคนโดยพื้นฐานมันเป็นแบบนั้น การที่จะไปช่วยเหลือคนที่ตกทุกข์ได้ยากนั้นไม่ต้องกล่าวถึงเลย นะไม่ต้องกล่าวถึง ถ้า ถ้าหากว่ามีใครเวลาเราทุกข์ยากลำบากมาเราเดือดร้อนมา มาหยิบยื่นมือเข้ามาช่วย ฉุดเราขึ้นนี่เราต้องขอบคุณและจดจำเขาไว้ให้ดี จดจำไว้ให้มาก